รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่จะเป็นเศรษฐีเท่านั้นผู้ชมที่มีความต้องการรวยเอาโค้ดไปกรอกจ้า I'm in crossfire I'm hopeless go holding my desire my Close. The only direction that I'll ever need is a deeper connection. ด้านล่างซ้ายมือนะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วก็นําโค้ดที่ผมเพิ่งได้ให้ไปเมื่อก,กี้นะครับมากรอกในช่องกรอกราหัสร,รับของรางวัลน,นะครับผมจากนั้นกดรับของรางวัลน,นะะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ